สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาสเตอร์จะมาแชร์รีวิวคอร์สสอนเขียนแอปพลิเคชันกับมาสเตอร์นะครับ ตัวต่อตัวตัวต่อทีมนะครับผู้เรียนเพียงแค่ส่งหัวข้อมา เราจะสอนตามหัวข้อที่คุณสนใจครับนะครับ ครับลูกค้าของเราต้องการทำแอปพลิเคชันที่เป็นอันนี้เป็น Platform เลยต้องการทำ backend เป็นเว็บไซต์ ต้องการทำส่วนที่เป็น frontend เป็น mobile ทั้ง Android และ iOS นะครับทำแอปพลิเคชันที่มี backend นะครับเป็นเว็บไซต์ที่ ลูกค้าของเขาสามารถที่จะทำการอัปโหลดวิดีโอ แล้วก็ทำการนะครับแชร์วิดีโอส่วนที่เป็น front-end ก็จะสามารถทำการดูวิดีโอได้เหมือนการทำแอปพลิเคชันคอร์ส ออนไลน์อะไรประเภทนี้นะครับ การล็อกอินจะใช้วิธีการล็อกอินโดยการผ่าน phone login ใช้ service ของตัว Google นะครับมา Firebase มาใช้งานนะครับกรอกรหัสเปิดกรอกเบอร์โทรศัพท์เข้าไปล็อกอินเรียบร้อยก่อน อันนี้ผมทำการ demo ให้ดูครับนี่ฉันเปิดทั้งตัวเว็บไซต์แล้วก็เปิดทั้งตัว mobile นะครับจะมีเว็บไซต์ผ่าน Chrome นะครับ ใส่รอของรหัสเข้าไปนะครับ phone 081ใส่เข้าไปครับนี่ครับ phone login นะครับ phone login เป็นแบบ phone login ของ Firebase ครับแบบนี้ phone นะครับเมื่อทำการใส่ค่าที่เป็นนะครับตัวทดสอบครับนะดูก่อน ครับใช้ 08113456 7 รหัสเข้า 13456 โอเคแบบนี้อ่ะทีนี้ก็ทำการเอาโค้ดไปทดสอบกันครับ นะครับ แบบนี้ กรอกเข้าไปนะครับ 081ภาษาไทย แก้ไขครับเอาใหม่ 081 1234567 นะครับ กดขึ้นไปครับ เดี๋ยวจะได้ตัวเช็ค OTP ครับมันก็จะส่ง OTP เข้าไปในมือถือของเบอร์โทรศัพท์ตัวนี้แล้วก็ต้องการกรอก ก็สามารถล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้ว นี่คือตัววิดีโอที่เขาต้องการจะแชร์ครับนะครับ อย่างเช่นอาจารย์บางท่านต้องการทำคอร์สออนไลน์เนี่ยต้องการทำ Platform แบบนี้คุณมีวิดีโอใน YouTube คุณแค่เอาลิงก์นะครับของมันมาก็เรียบร้อยแล้วครับอ่ะหรือว่ามาต้องการเอาโค้ดเนี่ยมาทำการ run อีกทีครับ run อยู่ในตัวที่เป็น mobile app ไม่ต้องการ run อยู่ใน Android Huawei นะครับแบบนี้ เราเขาจะ run จนเสร็จครับ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการทำแอปพลิเคชันนะครับถามมาสเตอร์ได้นะครับมาสเตอร์อาสาตอบนะครับ ไม่ได้เรียนก็ถามได้นะครับ ทิ้งคำถามไว้ตรงใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้มาสเตอร์มาตอบทุกอันครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะ solution จริงๆครับ ออนไลน์9โมงเลิก4โมงเย็นผ่านโปรแกรม Zoom นะครับ คุณเอาหัวข้อแล้วเราจะสอนตามหัวข้อที่คุณต้องการเลยพูดง่ายๆคือเหมือนมาสเตอร์มาช่วยคุณแก้ bug อะง่ายๆนะครับ แบบนี้นี่ครับ เห็นไหมครับ ตัว Platform ของเราสามารถจะทำการเปิดปิดว่าจะให้ทำการแสดงวิดีโอไม่แสดงวิดีโอได้ด้วยการกดปุ่มสีแดงสีเขียวตัวนั้นใช่ไหมครับ นะครับนี่ครับ ถ้าฉันทำการกดปุ๊บเฟซไปนะครับ มันก็จะทำการแสดง อันนี้คือไอ้ด้านตรงข้างๆนี่คือ mobile ต่อไปครับ เราสามารถ edit ได้ครับ กด edit ไปครับ เราสามารถ edit ได้ เช่นตัวนี้ไม่ต้องการเปลี่ยนคำครับ ของเก่าชื่อว่าเชื่อมต่อ API ใช่ไหมครับฉันจะใช้คำว่าโดเรมอนแล้วกัน นะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการกดคำว่าแก้ไขไป แก้ไขผ่านเว็บ แล้วไป fetch ที่ mobile อย่างนี้ครับนี่ไงเห็นไหมครับ มันขึ้นมาแล้วว่าแก้โดเรมอนเชื่อมต่อเห็นไหมครับแบบนี้นะครับ เราทำได้ถึงขั้นจะลบถึงได้เลยครับฉันก็ทำการกดที่ตัว delete นะครับแบบนี้ ดูครับดูครับฉันกดคำว่า delete ปุ๊บนะครับก็ทำการยืนยันการลบนะครับแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะทำการนะครับ edit delete แล้วก็ insert ได้ด้วยเหมือนกันแบบนี้บนฝาบน Firebase ครับลองครับลองมาเรียนกันครับ ทิ้งคำถามไว้ได้ข้างล่างได้เลยครับ แบบนี้